อยู่บ้านไหมเนี่ย เอออยู่โฮมโปรเหรอ โอ้โหจะแต่งชุดคิดแต่งชุดซานตาคลอสกำลังจะเข้าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รออยู่หน้าบ้านแล้วกัน เดี๋ยวลูกเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนัดกันแล้วกัน เออวันนี้ถูกใจไม่อยู่ครับ ที่บ้านออกไปโฮมโปรกัน ก็สงสัยคุณพ่อจะต้อง เข้าไปแฝงตัวในบ้าน แล้วก็พอถูกใจมาเนี่ย เราก็จะออกมาซานตาคลอสกันนั่นเลยอย่าเบอร์เดอ เดี๋ยวไปเจอกันในบ้านนะครับ ถูกใจยังไม่กลับมาจากโฮมโปรเลยตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวกลับมาคุณพ่อจะเอาของขวัญให้น้องถูกใจนะครับ ว้า จะเป็นยังไงบ้างเนาะ <laughs> ว้า ว้า จะเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้คุณพ่อก็รอนานแล้วนะแต่ว่าถูกใจก็ยังไม่มาสักที อันนี้ก็จะเป็นของที่ เราจะมาใส่ในถุงซานตาคลอสนะ คุณพ่อก็เตรียมตัวไว้นะ พอเดี๋ยวเราถูกใจมาปั๊บเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อก็เป็นซานตาคลอสเลย ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่ายังไงนะแต่ยังไม่มาเลยเนี่ยทำยังไงดี อืม มาแล้ว มาแล้วถูกใจมาแล้ว ไปรับถูกใจดีกว่า เฮ้ยคุณพ่อลืมใส่หนวด พ่อลืมใส่หนวด ใส่หนวดก่อนใส่หนวดใส่หนวด เกือบลืมใส่หนวด มาแล้ว
ไปดูซานตาคลอสดิซานตาคลอสอยู่ในบ้าน
ถูกใจวันนี้เรามี
ซานตา
โฮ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 
วันนี้ครูนกเล็กมีเซอร์ไพรส์
โฮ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 
ถูกใจ
ซานตาคลอสเดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่นกับซานตาคลอสอ่ะ
อ้าวนี่ไงซานตาคลอสคุณลุงซานต้า
ลุงซานต้า
นี่คุณลุงซานต้าถูกใจ
คุณลุงซานต้า
คุณลุงซานต้ามาให้ของขวัญ
เออคุณลุงซานต้ามาแล้ว
ไปเอาของขวัญเร็ว
เออมาของขวัญเร็วลูกคนละของขวัญเร็ว
ไปเร็ว นี่
มาของขวัญจากคุณลุงซานตาคลอสมาแล้วของขวัญโอ้เต็มเลยเห็นไหม
อ่า
โอ้มีของขวัญมาจากคุณลุงซานตาคลอสด้วยโอ้โห
นี่
โอ้โห โอ้เปิดดูเลยลูกเปิดดูเลยแกะดูได้เลยมีอะไรบ้างแกะดูได้เลยถูกใจ โอ้โห
ดูสิ
โอ้มันคืออะไรเนี่ย
ว้า ว
โอ้โห
ว้าวอะไรเอ่ย
โอ้โห
อะไรอะลูก
โอ้โหคืออะไรถูกใจ
มันคืออะไรคะ
มันคืออะไรเหรอ เออ
ดีใจไหมคะ
ถูกใจพ่อไปไหนเนี่ยพ่อไปไหน พ่อหนูไปไหนเนี่ย
พ่อไปไหน พ่อหนูไปไหน
พ่อหนูไปไหนถูกใจ นี่ไงพ่อนี่ไง
ร้องทำไม
นี่ไงพ่อไง
ก็นี่ไงพ่อไง
พ่อนี่ไง พ่อไง
พ่อเป็นลุงซานต้าไงเอาของขวัญมาให้อะ
พ่อพ่อลุงซานต้า พ่อเป็นลุงซานต้าไง
ร้องทำไม เอาอุ้มก่อนอุ้มก่อน
เอาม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 าหาพ่อหาพ่อหาพ่อ หาพ่อหาพ่อหาพ่อ โอ้โห
เป็นไรลูก ร้องทำไม ร้องทำไมเนี่ย
ไปไปไป หายแล้วหายแล้วถอดแล้วถอดแล้ว ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
อ่ะพ่อถอดแล้วพ่อถอดแล้ว
ถอดแล้วถอดแล้ว ถอดไปแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
โห
ถอดแล้วถอดแล้ว
อุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์ลูกกลับร้องซะงั้นอะ
นี่ถอดแล้ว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 
นี่นี่นี่พ่อถอดแล้ว
ถอดแล้ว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  ถอดแล้วนี่ถอดแล้วนี่เรียบร้อย
กลัวทำไมนี่
นี่ ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว หายแล้วเป็นพ่อแล้วเป็นพ่ออ่ะอุ้มอุ้ม
เอาอุ้มได้
อุ้มคุณพ่อเหมือนเดิมแล้ว
กลัวทำไมอ่ะถูกใจ
เอ๊ะ ไหนพูดตามพ่อสิ เช้าฟาดผัดฟัก
เช้าฟ้าฉักควัด
เย็นฟาดฟักผัด
เย็นฟ้าฉักขวัด
ชามเขียวคว่ำเช้า
ช่างเขียวห้ามเช้า
ชามขาวคว่ำค่ำ
ช่างขาวคร่ำคร่ำ
ทหารถือปืน
หาหนูเบิ้ล
แบกปืนไปโบกตึก
หรือมือมาตุกห้อง